นารีผลหรือมักกะลีผล ด้วยเป็นผลไม้ในตำนานที่มาจากดินแดนเร้นลับ จึงทำให้มักกะลีผลถูกนำมาเป็นเครื่องรางของขลัง วัตถุมงคลเพื่อบูชาและจำหน่าย โดยเชื่อกันว่าสามารถทำให้การค้าขายเจริญรุ่งเรือง สมหวังในเรื่องของความรักและการงานนั่นเองครับ
พอเช่าแล้วพอกลับมาที่บ้านก็ทำตามจากที่ท่านบอกว่าให้เอาไว้ใต้หมอนแล้วก็ท่องคาถาภายในสามวัน แฟนจะคืนมาแต่ปรากฏว่ามันผ่านไปเกือบเดือนนะคะพี่มันไม่มีผลอะไรเลยคือแฟนก็ไม่ได้กลับมาโหรู้สึกโดนหลอกอะพี่เงินตั้งหมื่นหนึ่งนะแล้วมันได้เท่าไหร่มันเจ็บใจตัวเองอะที่แบบโง่ให้เขาหลอกได้
ดูเหมือนว่าการตามหามักกะลีผลในตำนานป่าหิมพานต์จะไม่ใช่สิ่งของหายากอะไรนักนะครับ เพราะเดินไปไม่เท่าไหร่ก็จะเห็นสิ่งที่เชื่อกันว่าเป็นมักกะลีผลวางขายกองอยู่รวมกันเต็มไปหมด
อันนี้คุณป้าขายเท่าไหร่ครับ แปดร้อยแล้วคุณป้ารับมาจากไหนฮะ อ๋อ มาจากต่างจังหวัดเหรอจ๊ะ
ก็มาจากคนที่เขามาส่งเขามาจากประเทศลาวอ่ะ
จากคำบอกเล่าในตำนานทำให้มักกะลีผลกลายเป็นวัตถุมงคลที่ได้รับความนิยมและมีวางขายกันอยู่ในขณะนี้ แท้จริงๆแล้วมักกะลีผลที่เราเห็นเป็นอย่างที่เราเชื่อกันจริงๆหรือไม่บางอ้อต้องขอถามผู้รู้ท่านนี้เลยครับ
ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นกลุ่มบวบ จะเห็นว่าตรงกลางนี่มันเหมือนแกน
ครับ
แต่ตรงนี้จะเห็นมันเป็นเป็นห้อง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 ออกไปเรื่อยๆ
อ๋อเหมือนเลยฮะอาจารย์
ครับแล้วพวกบวบเนี่ยเนื้อเขาจะเป็นเส้นใยสูงเป็นไฟเบอร์ค่อนข้างแข็งแรง
ครับ
แล้วก็อาจจะมีการทำแม่พิมพ์ขึ้นมาประกบ
ครับ
นะครับทำไมถึงบอกเป็นแม่พิมพ์ประกบคือแต่ละตัวก็จะเห็นแนวสันอย่างนี้อยู่
ครับ
แนวสันตามลำตัวอย่างนี้เลย
ครับ
ครับ
อ
มันก็จะโตขึ้นมาตามเป็นรูปทรงได้เหมือนที่เราเห็นแต่ตามต่างประเทศบางทีเขาก็ทำผลไม้รูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมรูปหน้ามิกกี้เมาส์ผมก็เคยเห็น
ื ม ครับ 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 แอปเปิลเป็นรูปหัวใจเออ
เป็นไปได้ครับคือขอให้ทำเป็นแม่พิมพ์แล้วไปประกบต้นไม้ไว้ก็ก็ปลูกแล้วก็จนกระทั่งมันโตขึ้นมาแล้วไปตากแห้ง
ครับ ครับ
ไม่ว่าไสยศาสตร์ มนต์ดำ ความเชื่อ หรือวิทยาศาสตร์ ทุกสิ่งที่เกิดขึ้น บางอย่างอธิบายได้ บางสิ่งก็ยากเกินกว่าจะหาข้อพิสูจน์ ซึ่งการเปิดเผยศาสตร์ลวงโลกที่บางอ้อรวบรวมมานำเสนอในวันนี้ เป็นอีกแง่มุมหนึ่งครับ ด้วยหวังให้ท่านผู้ชมทุกท่านใช้วิจารณญาณในการชม และตระหนักรู้เท่าทันกลลวงของมิจฉาชีพเท่านั้นเองครับ